สวัสดีครับแอดมินโอ๊ต
ครับ สวัสดีครับผม
มาทำอะไรครับเนี่ย
สวัสดีครับ
อ๋ออันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นนี่มีมี
ตะกี้จะยกพร้อมมีดแล้ว
เยอะมากเราเห็นนี่เราเห็นว่ามีวุ้นเส้นผมเข้าใจว่าให้ผมเดาว่าเป็นยำวุ้นเส้นหรือเปล่าครับแอดมินโอ๊ต
อ๋อไม่ใช่ครับ
อ๋อมันละอะไรครับอ๋อมีมีมีอยู่ในเตาแล้วด้วยมีอยู่ในเตาแล้วด้วย
อันนี้ พอดีอันนี้ให้ทายใหม่ให้ทายใหม่
อ่าผัดมันแหมผัดวุ้นเส้นแต่ผมเห็นผมเห็น
ยำวุ้นเส้นไม่ใช่ละยำวุ้นเส้นไม่ใช่ละ
อ๋อไม่ใช่ผมเห็นผมเห็นในเตามันเป็นแบบเนี้ยอ่าถ้าจะบอกผัดกุ้งอบวุ้นเส้นหรือเปล่าแกง
แกง แกง แกงจืดหรือเปล่ามีน้ำด้วยอ่าอาจจะเป็นแกงจืดก็ได้นะ
แกงจืด เออเนาะผมผมว่าแกงจืดวุ้นเส้นแต่มันก็ต้องเป็นหมูสับสิครับเนี่ย
อ่า อันนี้มันหมูสามชั้น
อันนี้มันหมูสามชั้นมันไม่ใช่หมูสับมันจะแล้วมันจะเป็น อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่ามันคืออะไร
อ่าดูดูดูเครื่องดูเครื่อง
เดี๋ยวนะครับอันนี้คืออะไร
อันนี้มีเครื่องมี
อ่าอันนี้คือเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเราดูนี่ครับรากผักชีต้นหอมนะครับขิงนะครับ
รากผักชีต้นหอม ขิง ขิงนะครับ ครับ
แล้วก็อ่ากระเทียมไอ้ดำๆนี่คืออะไรครับเนี่ย
กระเทียม อ่า ทรงเจียวครับหรือว่าพริกหอม
ทรงเจียว พริกหอมโอเคครับ
อันนี้พริกไทยเม็ด
แล้วก็พริกไทยเม็ดนะครับอืมเอ
ครับผม คราวนี้พอจะเดาออกหรือยังว่ามันคืออะไร
ยังเดาไม่ออกครับแอดมินโอ๊ตเดี๋ยวขอดูไปเรื่อยๆก่อน
<laughs> จริงๆน่าจะพอคลับคล้ายคลับคลาแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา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 ลองดูกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ สำหรับใครนะครับที่จดไม่ทันนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ท้ายคลิปนะครับว่า
อันนี้นะครับ
มีอะไรบ้างอ่าเดี๋ยวนะครับ
เดี๋ยวเรามาปรุงน้ำกันก่อน
ใส่น้ำมันหอยลงไปในน้ำซุปนี้นะครับ
ครับผม
ฮะสำหรับส่วนผสมนะครับใครไม่ทันนะครับไม่ต้องเป็นกังวลนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ใต้คำอธิบายคลิปนี้นะครับ
แล้วก็ ใส่รากผักชีลงไปครับ
แล้วก็ใส่รากผักชีลงไปนะครับ
ใส่ขิงลงไปครับ
ใส่ขิงลงไปเลยอ้าวเอาแล้วครับตอนนี้เริ่ม
ใส่ทุกอย่างลงไปครับ
ทุกอย่างนะครับสักครู่ทุบ
กระเทียมทุบ ทรงเจียวพริกไทยเม็ด
ใส่ลงไปทีเดียวเลยนะครับ
ครับผมใส่ลงไปเลยครับ
อ้าวเราเริ่มจะเริ่มจะงงๆแล้วครับว่ามันคืออะไร
เราเริ่มเริ่มเริ่มจะมั่วแล้วครับ
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับเมนูเมนูนี้ครับ
เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ ซอสปรุงรส
ซอสปรุงรสนะครับอ่านะครับซอสปรุงรสนะครับ
ครับ โหแบบโอ้ผมลืมลืมใส่ช้อนตวงให้ดูความเคยชินครับ
อ๋อด้วยความเคยชินไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็คืออย่างที่บอกครับว่า
ครับ
บางทีบางทีนะครับรสชาติที่เราปรุงมันอาจจะไม่ถูกปากของของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเพราะฉะนั้นก็คือแนะนำให้ชิมไปปรุงไปนะครับ
ใช่ครับ
มันจะมันจะถูกใจถูกปากเรามากกว่านะครับแล้วก็สำหรับสมาชิกท่านใดนะครับสนใจเข้าร่วมไลน์กลุ่มนะครับอ๋อนี่อ๋อนี่นี่นี่ทำไมเราต้องเอาสุราจีนมา
ตามด้วย เหล้าจีนครับ เหล้าจีนครับเหล้าจีนโอ้จะปิดนิดนึง
<laughs> เราจีน โอเคครับใส่ลงไปนะครับพอสมควรนะครับ
ก็อันนี้นะครับ
ก็อันนี้คืออะไรครับ
น้ำมันงาครับ
น้ำมันงานะครับ
ครับอันนี้เราใส่แค่นิดเดียวก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะต้องไปใส่จริงๆจังๆอีกอีกรอบนึงครับ
อ๋อมีใส่จริงๆจังๆด้วย
ใช่มีใส่จริงๆจังด้วย อันนี้ก็ชูรสนะครับ
นะครับตามด้วยชูรสนะครับ
ที่ใส่น้ำเยอะนี่คือเราไม่ได้อบหม้อเดียวนะครับ หม้อที่เราจะอบ
อ่าหลุดออกมาแล้วครับผมเขารู้แล้วครับมันคือกุ้งอบวุ้นเส้นแน่นอนเอ๊ะแต่ผมก็ยังไม่เห็นกุ้ง
เพราะว่าหม้อมันใหญ่มากครับ
นี่เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับอันนี้คือหม้อกุ้งอบวุ้นเส้น
หม้อมันใหญ่มากนะครับ ตะกี้เราต้มน้ำซุปไว้นะครับอ่าคราวนี้เรามาดูใส่น้ำตาลทรายนะครับหนึ่ง
และสมาสมาชิกท่านใดนะครับสนใจเข้าร่วมกลุ่มไลน์ของเรานะครับสามารถคลิกมาได้นะครับคลิกเข้าจากลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับหรือ add ไลน์มาที่ไลน์แอดโหราพารวยแปดแปดนะครับผมบอกก่อนครับว่า คลิกเข้ามานะครับลองเข้ามาดูนะครับว่าข้างในเรามีอะไรบ้างนะครับเพราะว่าทีเด็ดเรามีเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรอาหารเด็ดนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวเด่นนะครับ รสชาติเป็นไงบ้างครับแอดมินโอ๊ตผม
ยังครับเดี๋ยวครับ เพราะเดี๋ยวพออบวุ้นเส้นแล้วมันจะมันมันจะจืดเราต้องปรุงให้เข้มไว้ก่อน
<laughs> ไม่ไม่พอ พอพอผมเห็นผมผมเห็นแอดมินโอ๊ตชิมนี่ผมถามก่อนเลยรสชาติเป็นยังไงวะ
เราเติมครับเติมเราต้องปรุงให้เข้มข้นไว้ก่อนครับ
อ๋อเราต้องปรุงให้เข้มข้นไว้ก่อนเพราะว่ามันคือกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ
ใช่ครับ
การปรุงนี่ก็ต้องให้เข้มข้นเอาไว้ก่อนนะครับ
เพราะเดี๋ยวเราเอาวุ้นเส้นเอาลงไปอบแล้วมันจะ
มันจะจืดอ่าโอเค
จืดครับ
ดูสีก่อนนะครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาชิมครับ
โอ้เป็นไงบ้างครับ
โอเคแล้วครับ
โอเคแล้วนะครับ
เติมน้ำตาลนิดนึงนิดนึงนิดนึง โอเคครับ คราวนี้เราก็มาใส่กุ้งกันครับ
อ๋อเราใส่เลยเหรอครับกุ้ง
ใช่ครับ
อืมเราใส่กุ้งลงไปเลยทีเดียวนะครับเนี่ย
ครับ เป็นน้ำเยอะๆอย่างนี้คือต้องเข้าใจนะครับหม้อใหญ่มากครับ
หม้อใหญ่มากนะครับ
<laughs> ไม่ไม่ใช่หม้อเล็กๆตามร้านอาหารนะครับไม่งั้นผมจะอบในหม้อแล้ว
อื
ปกติจะใส่มันหมูแข็งแต่พอดีว่าอ่า
ม
มันหมูแข็งใส่ไปก็ไม่ค่อยมีคนกินเราเลยเปลี่ยนมาใส่
เพื่อสุขภาพ <laughs> เอมเอมไม่รู้ว่าเพื่อสุขภาพหรือเปล่าเพราะบอกว่าเป็นหมูสามชั้น
หมูสามชั้นครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็มาใส่ซีอิ๊วดำครับ
ใส่ซีอิ๊วดำนะครับเพิ่มสีสัน อันนี้ปริมาณเห็นไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าจำนวนคน
มันมันเยอะครับมันเยอะ
คนทานเราค่อนข้างเยอะนะครับเราก็เลยต้องใส่เครื่องปรุงที่ค่อนข้างเยอะเพื่อให้ได้รสชาติที่มัน ที่มันเข้มข้นเราบอกแบบนี้แล้วกันนะครับที่มันเข้มข้นนะครับ
ใช่ครับ
ก็ผมให้ดูแบบนี้ครับวุ้นเส้นนี่ไซส์หนึ่งกิโลครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอานี้ออกให้ก่อนจะได้เห็นชัดๆอ่านี่ฮะวุ้นเส้นนี่เราให้ดูเลยว่ามันไซส์ไซส์หนึ่งกิโลครับเนี่ยน้ำหนักสุทธิหนึ่งกิโลกรัมนะครับ ก็เลยใช้ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับเลยก็เลยต้องมาปรุง น้ำนะครับเราเลยต้องมาปรุงตัวน้ำเนี่ยให้มันมีสีสันค่อนข้าง นะครับให้เข้มข้นหน่อย
แล้วก็ช้อนฟองออกนะครับ
แล้วก็ช้อนฟองคาวออกนะครับ ทีนี้เราก็มาใส่วุ้นเส้นกันครับ
ครับ
โอ้
ใส่หมดเลย
นี่ ใส่วุ้นเส้นหนึ่งกิโลนะครับแล้วผมให้ดูก่อนว่าหนึ่งกิโลกับ กับน้ำซุปเนี่ยพอใส่ลงไปปุ๊บเนี่ยมันดูเหมือนที่เราปรุงไว้เมื่อสักครู่เนี่ยมันน้อยลงไปทันที และนี่คือเราเราเรา
เอาครับ เดี๋ยวเราดงออกครับดงออก
เราเคี่ยวให้มันแห้งเลยใช่ไหมอ๋อ
ไม่ไม่เดี๋ยวเราใช้วิธีดงออกแล้วน้ำเราก็เก็บไว้ทำต่อวันอื่นได้ครับ
อ๋อใช้วิธีดงออก อ๋อดูนะครับสีสันเริ่มมาแล้วครับ กลิ่นก็หอมมากเลยครับตอนนี้ หลังจากที่เราใส่วุ้นเส้นไปนะครับนี่เราดูก่อน อือกลิ่น มันคือวุ้นเส้นหนึ่งกิโลเมื่อสักครู่ที่ผมให้ท่านผู้ชมดูนะครับตอนนี้มันเหลือแค่มันแลมันดูแบบ น้ำมันหายไปเลยนะครับเนี่ยเพราะว่าวุ้นเส้นหนึ่งกิโลพอพอมันเริ่มมันเริ่มพองใช่ไหมครับ
ใช่แล้วพริกไทยครับ
มันจะเยอะมากนะครับมันเยอะมากอันนี้โรยพริกไทยนะครับ นะครับตามด้วยพริกไทยนะครับ
คราวนี้เดี๋ยวเราก็จะมาดงน้ำมันออกนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวเรามาดงน้ำมันออกนะครับ
เราก็จะมาถ่ายหม้อนะครับคราวนี้
ครับหลังจากที่เราเปลี่ยนถ่ายภาชนะเสร็จนะครับเพื่อที่จะดงน้ำออกแล้วเราต้องมาทำการ
ดงครับใช่
อบ เอามาดงมาอบอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้รสชาติมันดีขึ้นนี
ให้เส้นมันนี่ขึ้นครับ
่ เส้นมันจะได้นุ่มขึ้นนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนว่า หน้าตามันเป็นแบบนี้เลยนะครับพอเราดงน้ำออกแล้ว นี่กุ้งอบวุ้นเส้นของเรานะครับ ปิดฝาไว้ก่อน เดี๋ยวเราดงเอาไว้สักพักหนึ่งนะครับเพื่อที่ให้เส้นมันได้ที่นะครับเราเริ่มได้ที่แล้วนะครับเส้นก็จะนุ่มๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดู
ครับผม
เป็นไงบ้างครับแอดมินโอ๊ตรสชาติ
พอได้ครับ
โอ้ใช้ใช้ได้ด้วยโอ้โหนี่ครับนี่คือวิธีการทำอาหารแบบบ้านๆนะครับ
คราวนี้เราก็
ตามด้วยนะครับผมให้ดูนี่เลย ผักชีครับเราผักชีมาโรยหน้าครับ
ครับ แล้วครอบไปเลยครับ
ครอบเอาไว้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงครับนี่ ให้ดูแบบนี้ก่อน นะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันทีนึงตอนได้ที่นะครับ
ครับผมอันนี้เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว
อ๋ออันนี้คือเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ